สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพิ่งอาก้อยคำเพลงมันหน้าเด้อช่องกูเหรอมองคำแสงโอ้อะพี่น้องกะมาพบกันอีกมือหนึ่งนาะอีทีใหม่พี่น้องอีทีตัดสิคือเก่าซิวเอาสิมาเลยนอนนอนแต่ว่ามันคือซีวนอนดึกนอนว่ามันใจสับหูผิดนะคำเพลง่เนาะนะคำเพลงมีแต่ซิวเนาะ อ่ะพี่นอ้องก็คือมือนี้เขาได้นัดกันลายมื่นแล้วแต่ว่าเขาได้โบมเมนเลยมึงซิลงมึงซิลงตลาดลงตลาดเนาะไปซื้อยังก่อนนัดกันลายมื่นไปซื้ออื่น<ล>อาโบเมนซื้อคลองเออไ,ได้เลยซื้อคลองเพระเหตุลาแน้วพี่น้องเนาะนัดกันกระบายคำใส่ไอจ้องไอ,ไอไกิโดคุกโกสุริโยบันทามิตกุโปรเป็นอ่างเงินจีใสโบเอิร์ตพี่น้องไอเพื่อนนัดกับเฮาซ้ำซีหมื่นพี่น้องแต่ว่าเฮาพิษนัดตลอดเนาะแต่ว่ามือนี้เฮานัดกัน อีรอพี่น้องเนาะโมิดนัดตอนนี้อายเพิ่นตัวสิข่าอยู่เพื่อนลงไปสื่อหอยแล้วกับป้าโล่แปดสิบหอยทรายบอแมนหอยทรายนะหอยสิริเอาหอยสเลอะมันสิริไปใส่หลาบนะเขาบอกอาหอยทรายใส่ป่ะใส่หลับแมนใช่ป่ะใช่แล้วนะบอกเอาหอยสิริก็เสียบเด้เนาะหอยสิริก็ได้ซอยเอาหน่อยหน่อยซอยเป็นตอนๆใส่ขอตะแกรบปนินหรือปะอุบลปนินปนินเนาะอะปนินโตหนึ่งเท่นี้นะพี่น้องสองโตใช่ม ช่องโตเด้อลราบอกเปนแพงเลยมะแพงเอาชิ้นลงตลาดพี่น้องเราไปเลาะซื้อของบูบวะซื้อยังมาต้องไปเลาะมดดอกชองแสดอกเอาเหงือหงือเอาสิเปียร์หลามมะเจาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อเราตลาดมะแขงไปหมากั้นไปหมักกั้นไปมะแขงมเคือปลานิลชองโตหอยผักผักเนี่ยมกทั่วเออผักผักกับมกทั่วเนี่ยมกทั่วกับผักหายาง ฝักหอมและหมี่เลยล่ะวะไปใช่เลยไปทรงซาาก่อนทรงซาบ่เออลอยห่อโอ้ในบอซานี่บ่แมนแมนโอ้พี่น้องซาดิชอบซาดิชอบลดพุ่งลดน้ำหนักลดไขมันส่วนเกินปั๊บระบบขับถ่ายกินอะไรกินได้แมนเออกินอะไรปั๊บทุกอย่างนะเป็นซาและปั๊บระบบขับถ่ายนด้นเองมั้งอยู่ในไทยสะดวกไทยไทยสบายทายง่ายพอได้ทายเขานานรุ่นร่นมันกินตัวนี้เลยพี่น้องาขี่บอขี่หัวแข่งฝั่งลาวฝังไทยมีส่งเยอ้ส่งเยอเลยพี่น้อง มันลีเหยยใส่เลยมั้ลดงมาใส่เลยยังไปแบะใส่เลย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 เนะคุณใครดีใครดีเด้พี่น้องไปเลยไปเลยมือนันก็ไปส่งพันหอเนาะส่งกับเสียวคนอยู่เออส่งยู่ักรักเก่าอดูรักเก่าอยู่ทางห้องมอทหารเนาะกับเสียวคนใจซางไ้เนาะบ่ววานน้องดัดฟังบ้ ปอได้สนใจกัอยากลองเบิ้งหรือว่าอยากอยากเอาไปลองกินเบิ้งเนาะบอมันใจกัเอาไปสำริปห่อก็หาห่อกอนเนาะก็ไปได้ลองเบิ้งก็ลองอะไรเนาะติดต่อมาทางอ่าน้องรัดน้องรัดเนาะเป็นเฟซบุ๊กหรือว่าน้องรัดสายกินหรือว่าคำแซงมันหน้าก็อะไรเนาะเป็นเฟซบุ๊กว่าคำแซงมันหน้าหรือว่าติดต่อก้อยอลิตาก็อะไรเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่เนาะอยากสนับสนุนพากับติดต่อได้เพราะว่าคำแซงกับน้องรัดกับเป็นตัวแทนคือกันเนาะพี่น้อง เอาหับซาบมันมาคล้ายคือกันนมีเอเรขาได้สิพอเป็นที่สิมผาเนี่นีเห็นปะพี่น้องของตัวเองสิพอเป็นสองทีกินอีกอัะโลกอียังหาโลคกลเพราะว่าน้องรัดเพิ่เป็นตัวแทนคือกันเนาะขาย้อลิตะลิตะ่ากินแล้วช่องหายพี่น้องแมนช่องมาแลวพี่นองอยรุ่งเน่งมาลทัวประเทศจอยร่งนิชัวร์บอคิดรัะ กินซาบบอเป็นยังเป็นยังจอยลงบอกินซาบกับจอยลงบอผิดกันกระผัวโอเคพี่น้องไปเดินทางเข้าสู่ตลาดแล้ววาห้าสิะไปเลือเสื่อเลือเชื่ออีหยังพี่น้องไปเบิ่งนน้ำกันเลยเนาะออ้ยจากัวจ่ากัวจากจากัวจากเฟอร์ลารี่อีแล้ะงูเป็ยองบัจ่กเฟอร์ลารี่อีดีโอ้เสื้อดับมืยมอน กเพื่อนบอก,บอกดเตือนติ๊กมาท่านตื่นนะพี่น้องตอนนี้หาบอลจอลรถบไไหนพี่น้องคนไล่ให้ดีคนลงตลาดเนาะตลาดแรกบวกกับพนักง,งานา<ข>านะตำรวจเราบูนเลิกการนะเ,าเกการนาะน,นักนนเรียนเนาะพอดีตอนนี้4โมงพอดีเข้าเลยพอดีเข้ากับเข้าตลาดเนาะไปค่ะไอ้เพิ่งแ้ก่อนไอ้เสียบนไปหาบอลจอรถอยู่ มาเกี่ยงเด้ค่ะถือทุกคนกาสื่อเปสอบเลยไปบัวใช่ใช่ใไปเดี๋ยวขออะบ้างคนดหน่หอยใชป่อ,อันนี้มันบ่าท่านได้คากในอีกประมาณหนึ่งสม,มุคนแห่งกีวิาาีเดีอยวาถลดกัาเลย นี่บอนจอรดรถอยู่ก็นี่งจอดแต่อ,อยอู่สิกานรถจึงใหญ่สามทางเนี้ยรถขาหู้ซื้อวานไลน์กับเปิดไลน์ถึงนอ้องไปพี่น้องเข้าตลาดตรงกันเปิงคนพี่น้อง<ป>คนหลายแห้ง<ป>ดีเอ้ยเนี้ย เม่งกินโนนดูต้นบักขามต้นบักขามม,ม,มารอตลาดพี่น้องมาเบิงน้ำกันนวาวาพวกเข้าสีผ้ากันด่ายางมาไปเห็ดเนื้อมันอัวใหวเดียวพ่อเนาะวใหญะเดียวพอวนะอ่อเลยหน่ยอยสอง In that's ตอนนี้เซียวเพิงเพิ่นกำลังหาบอลจอลดรถเนาะเห่ากับกรลังรัดกับผ้ากันยางเขามาก่อนแอ้เขาขวา,ขายเลยเอแม่เขาเขาเอามเากบบตุ๋นเห็ดหนามเหงือดด้วยดนึังหาสิบหาพันก็กือเกือบร้อยกว่าบาทเนาะ ั่วให้เลยนะเพราะว่าไปนี่แล้วก็ตมเลยนะด่างีกับด่างก้อนด่างก้อนจึงต้บปากระส่นมั้งนอ่ะโอยเดี๋ยวสือไปอแไ้วจีไปสือปลอดัหอยยังไงวะ หอยมกเครือมคัวเออะเาแขกนี่ได้มะแขกแขกยิ่งแรงยิแนี่ทุกคนตอนนี้ก็เทีนมะแขกนี่มาเะไรเนี่เย็ดผัดพ้อมะซ่าเกียวพอแล้ว้หหา มาเกี่ยวกับ3าสิคมเลยค่ะ่ะเค็เืัองหมกเคเค้ื่องทัวอยเ,เ,เป็นละเบงอบงอก้อนมาคอยไปเบองหมาคอยก่อนทุกคนคอยเปนสีสวส่วนนั้น ตอนนี้ก็มาผอหอยนะบ่อดอกหอยสึีพี่นังเอาเป็นหอยทรายเนาะฮะไข่ด้หนึงแสนใหญ่นารอ่ไข่ที่นม่ึงเผาึงเผาไข่โลหนึ่งแสนเทาไรกแสนหกแสนหกสองร้อยกบ จ้งรอกัวนกกินแล้วเนาะได้แล้วเนาะวันนี้ยังมะเขือมะทปไปก้ผ่นหญ่กไดนเียบ้อยไปของไม้ไบื่อืนี่คนไอยกไม้วันนี้มหวานนี่น จะหามาเคลือกก็พี่น้องโู้คนไายแห้งไอริสพี่น้องกินแก่งเหตุดอเอาไว้มือนาซะ่ะ โอ้ยตาตลาดดาวเพลิงหนูคนจอดรถมันจะท่าทีนึงนะพี่น้องเอ้ผุนดีจากบารีตลาดปะแม่แกดบะหัวครบหรือบะครบเนาะมาไล่เบิร์นน้ำกันพี่น้องกว่ามียังไง มีป้ามีหอยคำแจ้งสื่อเด้อมีป้าแล้วบอกให้สื่อสี่อย่างนะอย่างนึงป้ามักมะแข็งคำแจ้งมีเลยมะแข็งเมื่อเท่าไรนะเมื่อเมองลัดเท่าไรมีเม่ยังแน่นเองลัดเมองลัดสิ่งที่กินมือนะก็ยังไม่หายอยู่ด้วยหอยถิ่มเดาเออหอยไปซาดเล้วกนี่แคตุ๋ยังแน่นน้ำจ้าค่ะตักือมะทั่วเขือหอยขอบเลยแหลนเนาะ คือมาแขงมีป่แขงนี่ได้มีมาเจียพันตัใครรวยเว้ยไปดูายนี่อย่างนี้ีนองไปเห็นการเกษตรป่าหลังจากยูทูบหัอลมจมเขาจะไปเห็นการเกษตรนะทุกคนทังเรียงสั์ป่ะน้ำมันนๆหนึงน้มน้อปลูกน้ำใหม่ไปเอาซัวเลย้เลนองเอยกไหายฝนต้นป่าใ่ถุกอัล้วค่อียังไน้ำหม่อะรน้ำกัแพงอียังกับแพงเือนะเพราะว่าตน้ำใหม่เดยวนี่ เนิ่มในตลาดนะครับทุกคนไล่ลีแง่เลยเนาะทุกอย่างก็เห็นเนาะไม่ไม้ยังกินมันรวมกินอยู่แล้วเนาะมันต้องกินอยู่แล้วท่านคะเอาอดตตีหนึ่งกับอะไรอาหารก็ได้อดมือหนึ่งกับย่างย่างใต้ลยเปยังลงเดกกระเพาะห้องจาบเสียวยังเด็ดเยเสียวยังเธอเมื่อสักห่ออีกเลยว่าอีกจ็ดสิบนาที ยี่น้อยก็ถือว่าเบิบงอยู่ที่พอมจาจักแซนแซนป้ามาแซนป้าพอดีแล้วคนละห้าสิบพันโอ้ผมแซงใจก็ได้ไปด้วยปะ โบพิษดอกมันโปพิษขันฝากากระยาบกนหลดดเข้าไปแล้วเอามึงสิงมาหับบ่น่ยมาหับเครื่องไพ่ผ่าอาริตาเตื่องกูที่ผานก็เดินทางเพื่อนอนะไกินหนอยนะ้าปเีสาจมาจ้อง,องกินเนะบอกไอ้เราแชรไว้แล้วเรียบร้อยจะมาซื้อเน,นี่ย <c oughs> อย่าว่าตัวเกา่าแต่มือซื่อมอถึงนม่ก็บเสีมเนาะแมนเาใจแม่ผมชาหลัด จะได้กระเพาะกูเลยก็แช่ไว้กันลังใจให้เน่พี่น้องเดินทางเนาะโอู้หูถั่มเนาะโอเคเจอกันคลิปนายพี่หนาดเด้อหมืนเหมือนเสแฉน้องพี่น้องเขามักของแสบเนะาะไฟมักอยากกินลาบมักจ้องไฟ<พ>ม,มักลาบมักจ้องเนะานะไฟอย,ยากกินลาบมักจ้องกับไปเบิงเบ่งไปส้มไหนนอนในคลิปอาเพิ่งอากวยเนาะเดือนไหนกินหน่อยไปหายคำใส้พนอดีกากวยใส่ภาษาเมืองอนี้เนาะเฮ้ยก้อยเออ กัไก้อยีด้ฮะกูก็เห็นเธ่สิละเขาหยาลูกได้เก yeah. ินปฏ่เดรินเด็นแม่นแล้วก็มึงอะไรเนาะมึง um, ค uh. ันมึงหพาไปเลยเนาะหมดอะอันดีอันดีอันดีโอ้ชนเอาเข้าป่ะเดดเดออกใหม่เดดเดีเออกมาเลยเออไปจอดเข้มๆพอ